เดี๋ยวก็ขำเองได้เราดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวก็เรารายการ Airsoft for Light นำรายการโดยผมปอ
ผมเจ
แล้ววันนี้เราได้รับสปอนเซอร์มาจากพี่แบงค์อโคดิกนะฮะ ที่ให้ปืนกระบอกนี้เรามารีวิว ไม่ได้รีวิวดิเขาเรียกว่ารูปคมเนี่ยดู ปืนก็ไม่ค่อยจะสมประกอบเท่าไหร่
นะครับปืนกระบอกนี้นะ
ตัดออกไหม
อันเนี้ยเขาเรียกว่า M4 SOPMOD ใช่ไหม
ใช่ก็คือ M4A1 SOPMOD Block 2 นะฮะ
นะครับ ก็คือเปลี่ยนรางหน้า รางหน้าปกติถ้าเกิดเป็นบล็อกวันนี่นะ รางหน้าก็จะเป็นแบบทรง M4 เลยนะ
ใช่ ไหนให้ดูตัวอย่าง
เรา นี่นะฮะ นี่อันนี้บล็อกวัน
หน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวบล็อกวันผมทำแยกอีกคลิปหนึ่งอันนี้เป็นของเล่นเฉยๆ
เป็นของเล่นนะฮะของน้องนะฮะ
ให้ดูหน้าตาคร่าวๆ
บล็อกวันก็จะคือ M4 ราง RS นั่นแหละ เพียงแค่เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เป็นของกองทัพเรือ
เหรอ
ใช่ยังไงกองทัพเรือ
อ๋อเขียนไว้อยู่
ใช่เขียนไว้อยู่
โอเค
ก็คือชุดอุปกรณ์ พิเศษ ช็อตมอด SOPMOD นะ <laughs> กองทัพเรือสหรัฐโดยนาวีอะไรอ่านไม่ออก
มึงมีความรู้อะไรบ้างเนี่ยเรามารีวิว
ไม่มีเลยไงก็บอกแล้วไง
เดี๋ยวขึ้นความรู้อีกทีนะฮะ
ว่าโดนด่ายับ
อ่ะกลับเข้ามา ปืน MK18 เนี่ยนะ ก็ถูกใช้งานแพร่หลายในกองทัพนะ
หมาซอฟก็ใช้นะ
ใครๆก็อยากใช้เป็นปืนที่ เราควรมีติดบ้านไว้นะจริงๆคนที่สะสมหรือว่าเล่นนะเป็นปืนแบบว่ามีไว้อุ่นใจค่ะ
บีบีกันอะ
แบบ
ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีอย่างนี้เราจะต้องมี magazine ถึงจะยิงได้นะ
เอา
ใช่มี magazine มีแบตถึงจะยิงได้ถ้าเป็น BB gun silencer ที่เก็บเสียงเพื่อความสวยงามนะฮะอุปกรณ์อยู่ในนี้นะฮะ อันหนึ่งเด้อ แม็กเรามีแม็ก3แม็กเป็นแม็ก stand 2แม็กโม2เอ้ยแม็กโม1นะเราใส่ลูกไว้แล้วในนี้นะฮะ แล้วก็จะมี silencer นะครับ silencer หรือว่าที่เก็บเสียงนะครับผู้หญิงบางท่านชอบเอาไปใช้ผิดวิธีนะครับอันนี้
แบบไหนครับคุณเจ
นะฮะอย่างนี้นะฮะ สิ้นเลยนะฮะ อันตเล่ฮิบาฮิบาฮิบาเลยนะ บอกไปก่อนนะฮะ
อ่ะคุณเจดูซิมันคืออะไร
ไหน
นี่
อ้าว
ติด
ติด นี่คือปืนนะพานท้ายนี่รู้สึกว่าจะงอกแงกงอกแงกไปหน่อยเราสามารถปรับได้5ระดับนะ เราจะมี safe
อันนี้เขาน่าจะรู้กันอยู่มั้งแล้วมั้ง
เขารู้กันอยู่นะถ้ารู้กูไม่พูด
ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
ถ้ารู้กูไม่พูด dot นี้เป็น dot อะไรนะ M point ใช่ไหม
ใช่พอยที
M point T wall ที่2นะเราก็จะมีเปลี่ยนอยู่ในกล่องนี่เดี๋ยวเปิดกล่องอุ้ยตายแล้วรีวิวอย่างนี้โดนด่าไหมนี่
ใช่
<laughs> เอ้า
เอา
เปิดให้หมดดิ
มึงเคยเปิดฝั่งนู้นเรา
เปิดแล้ว นี่อุปกรณ์จะมีสายสะพาย อันนี้551นะเป็น dot
อีโอเทค
EOTech 551อันนู้นจะเป็น scope ยิงไวของ Vision King นะ
ไม่ใช่
อ่านสิครับ Vision King ครับ Vision King
ของอะไรวะ เอา ไม่ใช่กี่
นะครับผม
เอาปิด
ปิดไปเลยซึ่งตามหลักแล้วนะครับพระเจ้าจะทรงชี้ทางเราไปหาปืนที่เราชอบนะฮะ เราต้องเชื่อในพระเจ้านะครับถ้าเราไม่เชื่อในพระเจ้าพระเจ้าจะลงโทษเราโดยการอัดตูดเรานะครับผม
ตื่นมาท้ายซีเดียคาตุ
ใช่นะครับ ปืนนี้สามารถยิงได้ safe ยิงไม่ได้นะครับ semi ยิงได้ทีละนัด auto ยิงได้เป็นชุดเลยนะฮะแต่แนะนำให้ยิงเป็นชุด grip มือนี่จะเป็น grip มือของMOE นะครับ MOE นะครับ MOE นะครับ MOE นะ MOE หลังหน้านี่ยาวกี่นิ้วนะอันนี้
12 นิ้ว
12 นิ้วนะครับตายนะครับผมตายนะครับถึงปากเลยนะครับ12 นิ้วนี่ท้ายจะเรียกว่าท้ายอะไรท้ายรถเคนนะ
ไทยเขียน
นั่นแหละท้ายเคนนั่นแหละ ศูนย์หลังนะครับอันนี้ศูนย์หลังนี้จะเป็น
ลองพับได้
ปรับได้
พับได้
พับได้พับได้ ศูนย์หน้าก็พับได้
ไม่พับนี่เกี่ยวกลางหรอ
นี่กลางออกนะ ศูนย์หลังนี้ถ้าเกิดเป็นของจริงจะเขียนตรงนี้ว่า USMC นะฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วตรงอื่นไม่มีใช่เหรอ
เอาอันนี้ใช้กันหมดเลยนะครับ USMC ใช้นะครับไม่เชื่อนี่ไง ก็มันเป็นปืนของนาวิกนะฮะนี่ M4 SOPMOD นะครับ SOPMOD Block 1นะครับจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างเลยนะครับ นะครับรางหน้านี่ยาวทั้งหมด10 18
ฮะ
12 12 นิ้วนะฮะ
12
สายสะพายนี่เป็นสายสะพายของ
แม็กคู
หมากแม็กคูนะฮะแม็กคูนะครับเดี๋ยวเราลองใส่แบตยิงให้ดูเลยนะครับผมลองสิ
แล้วก็ยิงมาแล้วเนี่ย
ยิงอีกนะครับยิงให้ดูในระยะใกล้ขนาดนี้นะครับเขาไม่เคยเห็นนะครับ ตายแล้วตายแล้วใส่แบตยังลำบากเลย นี่ครับแบตจะเป็นหนีบมือ 2,000 มิลลิแอมนะครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ 1,200 มิลลิแอมนะครับ พูดผิดแล้วพูดผิดแล้ว เราก็ใส่เข้าไปเลย
จัดสายดีๆนะไม่งั้นสายมันพันกันจะช็อตนะฮะ
สายมันจะพันมันจะช็อตนะครับตอนนี้ก็พันเรียบร้อยแล้วครับช่วยกูด้วย เฮ้ยกดเข้าไปเลยเหรอไม่ดูสายก่อนเหรอ
เออดูแล้วใช้ได้เชื่อกู
นี่ครับเราใส่ไปแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราใส่ลูกเหลือไม่มากแล้วนะครับเราก็ปั่นนะนี่เป็นแม็ก stand นะครับปั่น
แม็กสแตนที่แม็กปัน
แม็กโมครับแม็กโมครับพูดผิดครับโอ้ตายแล้ว นะครับใส่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เก็บเสียงของเรามาใส่บนกดเสียงอุ้ยตายแล้วหยุดใหญ่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้ห่ามันไม่ล็อกวะ ล็อกแล้ว อย่างนี้นะครับ อุ้ยไกลเหมือนกันนะ
พอแล้วพอแล้วเมื่อกี้ยังนะ
แต่ปืนนี้เขาตั้งระบบมาเป็นยิง semi ได้อย่างเดียวครับ auto ไม่ต้องบอกเขา
ก็ไม่เข้าใจเจ้าของปืนเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่นะ
ใช่ใช่
ช่างแบงค์วิบกันสะพานเอ้ย
นะครับผมยิงอย่างนี้นะครับ
พอเลิกยิง พอแบงค์ออกเลย
นี่เดี๋ยวลองใส่ silencer ให้ผู้ชมโอ้ยมึง safe ยังหันหน้ามาทางกูน่ะ ช่างมันครับไม่ต้องใส่หรอกใส่ยากไอ้เหี้ย นิ้วนะครับการถือปืนนิ้วอย่าเข้ากงไกนะเข้ากงไก
ให้เอาไว้
นอกกงไกหรือไม่จำเป็นจะจับอย่างนี้ไปเลยก็ได้
ใช่เอาไว้นอกของไกล
นะครับการถือปืนที่ถูกต้องนะครับ
เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้
เอาเป็นว่า ถือยังไงเรื่องของคุณนะครับแล้วแต่คุณจะถนัด
แค่ไม่เอานิ้วเข้ากงไกลก็พอนะ
นะครับเพราะผมก็ไม่รู้นะครับ
safe เป็นสิ่งปลอดภัยนะฮะสำหรับคนที่เล่นปืนด้วยกันเอง
สำหรับคนที่ชอบกินขิงแต่ไม่เสือกชอบกินไส้กรอกเนี่ย พ่อมึงตายนะครับ
อ้าว
ผมไม่ชอบครับ
ตั้งไม่ได้
ตั้งไม่ได้เลยครับต้องถอดแม็กก่อนครับเคลียร์ลูกครับถอดเสร็จเคลียร์ลูกครับนั่นแหละกูยิงแม่นด้วยโดนสายไฟเลย นะครับคลิปนี้เดี๋ยวก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้สั้นๆครับกี่นาทีไม่รู้นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว
ตอนแรกเป็นตอนแรกของพวกเรานะฮะซึ่งก็มั่วๆตอนแรกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า SOPMOD Block One เอ้ย Block Two เป็นยังไงครับ MK18 นั่นแหละ
ครับคลิปหน้าเนี่ย
น่าจะรู้กันอยู่แล้วอยากได้สาระก็ลองไปดูช่องอื่นเอา <laughs> ช่องนี้หาไม่ได้อยู่แล้วสาระ
แล้วถ้าเกิดมันไปช่องอื่นหมดจริงๆ
ไม่มีใครดูเลย
เอาคลิปหน้าเป็น Block One นะ Block One นี่คนอาจจะรู้กันอยู่แล้วแหละเดี๋ยวเราเอามารีวิวให้ 5 นาที
ใช่เต็มระบบ
เต็มระบบ5 นาทีเลย
แบบ 5 นาทีเต็มระบบ
เต็มเลย
ใช่
เราจะพูดกันให้เต็มที่เกี่ยวกับปืน Block One
ใช่เราจะไปศึกษาข้อมูลอย่างเต็มที่ศึกษาข้อมูลอย่างดี
ครับ นี่ก็คือกระบอกนี้นะแต่นี่เป็นอัดลม
ใครจะด่าก็ด่าเข้ามาครับกูด่ากลับนะ
นะครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเลยลืม
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กดติดตาม
แล้วกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ช่องด้วยนะ
airsoft for light ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ
ไปละไปอย่างเป็นทางการ